กดใจส้มให้หน่อยดิ <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดใจส้มด้วยนะครับ ดอกกุหลาบสักดอกหนึ่งครับ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> นี่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยเข้ามาดูครั้งแรก เหมือนถูกหวยเอาวันเนี้ย นะ โอ้โหใจดี โยนกล่องด้วยนะ ใส่เปนะเรานะ เราใส่เปนะ เธอเลิกงานแล้วเหรอ เออเลิกแล้วดิกี่โมงกัน จะทุ่มแล้ว เธอกินข้าวยัง โหกดไม่ยั้งเลยวะ มาถึงก็กดไม่ยั้งเลยอะ ดอกกุหลาบอะ